ทั้งหมดมีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพระช่วยครับผมตะวันโด่ง9:30 นครับกับช่องเวิร์คพอยต์กดหมายเลข23ครับ
ครับผมอ่ะช่วงนี้ฮะทำนองไทยเดินทางนะครับก็เป็นช่วงที่จะมาพูดถึงการเดินทางของเพลงไทย
ครับ
ทำนองไทยที่ส่งผลนะกลับกลายเป็นผลงานต่างๆมากมาย
ครับผม
นะครับผม
อยู่กับวงของเราครับครูเอครับน้องนุน้องโบ๊ทครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้ว
อ้าว ครับผมเพลงไทยเดิมเพลงตักเพลงเถาแล้วเอามาขยายกัน
ครับ ครับผม
เป็นการเดินทางบางเพลงนี่100 กว่าปี
ครับผม
บางเพลงที่จำไม่ได้
ครับผม
มันนานมากนะ
หาประวัติก็ไม่ได้แล้วครับนานมาก
อ๋อใช่เลยครับ
วันนี้จะเป็นเพลงไทยเดิมที่มีชื่อของสัตว์ครับครูเอ
อ๋อโหจริงมีเยอะมากเลยนะแต่บางเพลงอาจจะไม่มีชื่อของสัตว์แต่ว่าถูกนำไปใช้เนื้อร้องหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งทำให้มันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับผม
เพลงเกี่ยวกับสัตว์ค่ำลงมีแต่ยุงนะมีแต่ยุงนะมันยุงหัวใจ
อันนั้นใช่ครับแต่ไม่ใช่ไทยเดิมครับผม เพลงช้างครูเอ
เออ
โอ้โหช้าง
จริงๆมันเป็นทำนองพม่าเขวเหรอฮะ
เพลงเดิมคือพม่าเขวครับของหม่อมหลวงต่วนศรีวรวรรณซึ่งทำไว้ในการประกอบละครเกี่ยวกับเรื่องของศรีป้อวรมินก็คือเป็นพงศาวดารของพม่าคุณหญิงชิ้นศิลปบรรเลงครับก็ได้นำทำนองพม่าเขวเนี่ยมาใส่เนื้อร้องโดยที่บทเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่นำไปใช้สอนเด็กนักเรียนสอนคุณครูด้วยสมัยก่อนเราไม่มีอินเทอร์เน็ตครูดนตรีก็ไม่ค่อยมีก็ต้องเรียนผ่านวิทยุคุณหญิงชิ้นก็ทำเพลงนี้แล้วก็ร้องไปทางวิทยุนะครับแล้วก็
ครับ
เพลง
เพื่อให้ทั่วประเทศได้เรียน
ความจริงเคยเห็นมา
เนื้อร้องใช่ไหมฮะ
เนื้อร้องมันมีช้างกี่ตัวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อ้าวนี่ขึ้นกี่ตัวเนี่ย
ขึ้น3 ตัว
อ้าวแล้วพี่เท่งเคยเห็นแบบไหนอีก
ช้าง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 5
โอ้โห
5 ตัว
ตัว
ผมเคยเห็นมากกว่านั้นนะ
อ้าวมันร้องยังไง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างมีแบบนี้
หาเรื่องออกจากวงของเราเนี่ย
ผมขอโทษครับ
อ้าวเคยมีเป็นคำถามว่าอ้าวแล้วตกลงมันช้างกี่ตัวกันแน่
กี่ตัวกันแน่
ทีนี้จริงๆจะกี่ตัวก็ร้องไปเถอะแต่ถ้าเผื่อว่าถ้าเราไปกลับไปฟังทำนองเดิมเนี่ยทำนองมันเป็นแบบนี้ นะครับ กี่ตัว
3
3ตัวทำนองเดิมมันเป็นอย่างนี้
โอ้
ครับยิ่งดึกก็ยิ่งเยอะ
เออช้าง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 
ใช่
ก็ได้หลายตัวนับไม่ถ้วน
ใช่ใช่
นับไม่ถ้วนเลยครับ
แม่ผมชอบตอนอาจารย์บอกว่ายิ่งดึกช้างยิ่งเยอะเนี่ยนะฮะ
อืม
เออ
พอมันดึกแล้วช้างก็จะออกจากป่าไงครับ
อ๋
อ๋อ
เป็นโขลงเป็นอะไรไปใช่ไหมฮะ
อ คือทำนองไทยๆเนี่ยมันสนุกสนานเราก็เล่น
ครับ
เออ
กันไปเถอะร้องกันไปเถอะอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
ครับ
มีมดก็มีนะฮะผมเคยได้ฟังมดด้วย
ไป
เฮ้ยมีเหรอ
อ๋อนี่ทำนองอย่างนี้เอาลองนะ
ยังไงฮะ
เป็นทำนองช้างมดมดมด
เหรออ่ะ
น้องเคยเห็นมดหรือเปล่า
เพราะ
มดมันตัวเล็กไม่เบาไอ้มดแดงแดงเรียกมดแดงไอ้มดดำดำเรียกมดดำไอ้มดตะแคงเขาเรียกมดตาย
อะไรนะไอ้มด
ไอ้มดดำดำเรียกมดดำไอ้มดแดงแดงเรียกมดแดงไอ้มดตะแคงเขาเรียกมดตาย
เออ ไปอยู่กับสองคนไป
ออกจากออก
ผมมีอีกเพลงครับ
ฮะ
เพลงม้า
ม้าเอ้ยมีกระม้าด้วยนะ
ยังไงฮะ
มามามา น้องเคยเห็นม้าหรือเปล่าม้ามันตัวโตไม่เบาไอ้ที่ยาวๆไม่ใช่งวงไอ้ที่เป็นพวงไม่ใช่งามีหูมีตาหางยาวนี่ครับเพลง
ไอ้ที่ยาวไม่ใช่งวงใช่ไหม
ครับผม
เออ
ไอ้ที่พวง
เรื่องพวง
พวงไม่ใช่งา
ไม่ใช่งานะ
ดีกว่ามดเยอะเลยเดี๋ยว
มีทั้งม้ามีทั้งมดมีทั้งช้างผมก็แปลไปได้หลายทางกันนะฮะ
เมื่อกี้พูดถึงเพลงม้าใช่ไหม
ม้านี่ก็มีเยอะแยะเลยนะครับของโบราณนะมีม้าย่องม้าวิ่งม้ารำม้าสะบัดกีบเยอะแยะเลยแต่
ม้ากระทืบลง
ไม่ใช่
ฮะ
อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เราฮะ เมาแล้วครับผมเลยนะฮะ
อันนั้นเมาได้
นะฮะ
เออ
ซึ่งเป็นทั้งเพลงเกล็ดก็มีนะครับแล้วถือว่าเป็นเพลงลักษณะของโหมโรงก็มีซึ่งอันนี้อาจจะลึกไป
ถ้าถามครูเอ๊ว่าเพลงโหมโรงคือ
โอ้ยโหมโรงเนี่ยมันคือการเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับโหมโรงเนี่ยถ้าจะเอาเป็นวิชาการหน่อยมันจะมีหลายแบบโหมโรงการแสดงสำหรับโขนละครอะไรต่างๆเหล่านี้หรือโหมโรงแบบเราจะเล่นลิเก เย็นเนี้ย
อ่าโหมโรง
เราจะทำยังไงดีที่จะทำให้คนอื่นเขารู้ว่าวิกเนี่ยจะเปิดลิเก ก็ต้องมีเสียงดังกันไปก่อน
อืม
ปี่พาทย์ก็ทำโหมโรงเย็นโหมโรงอะไร
คือให้มัน อึกกระทึกครึกโครม
คลึก โครมเข้าไปเพื่อให้คนรู้
อ่า โอ
อะไรเงี้ยครับครับ
้ นี่
ครับผม
นั่นเรื่องโหมโรงแต่ว่า
อืม
ครับ
มีอยู่ม้าหนึ่งเนี่ยที่ได้ถูกนำมาดัดแปลงโดยคุณครูมนตรีตราโมท แล้วก็มาใช้ในเรื่องการแสดงอะไรต่างๆเหล่านี้แต่เราไม่ได้เรียกชื่อม้ามีความหมายเป็นนัยยะหน่อยคือเพลงอัศวลีลา
ค่ะ
โอ้
อ๋อก็คือลีลาของม้านั่นเอง
ครับผม
อัศวลีลา
และผมว่าต้องเคยได้ยินแน่ๆเลยมาเราไปด้วยกัน
อ่าฮะ
ทำนองนี้
อ๋อ
เราเห็นแล้วว่าม้ามันกึกกักกึกกักอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ถ้าม้าย่องมันคล้ายๆแบบนี้ฮะทำนองคล้ายๆไหมฮะม้าย่องกับอวส
ม้าย่องจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือเพลงดั้งเดิมของเพลงไทยเนี่ยบางทีเป็นลักษณะของคลาสสิกที่มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลีลาอย่างเช่นเต่ากินผักบุ้งเนี่ย
ครับ
เราฟังยังไงก็ดูไม่เป็นเต่า
อืมฮึ
แต่ว่าเขาเอาคำว่าเต่าเนี่ยมันเป็นเพลงประเภทที่เรียกว่าเพลงช้าเหมือนเพลงแขกเพลงไม่มีลีลาแขกนะแต่เขาเอาความหมายว่าเพลงแขกเนี่ยเป็นลักษณะของเพลงเร็ว
ครับ
เร็วแบบลีลาแขก
กระต่ายเต้นนี่ก็ใช่ทำนองไหมฮะครู
โอ้โหอันนี้ดังมากเลยกระต่ายเต้นอ่ะเราลองมาฟังนี่ดีกว่าผมว่าพี่เท่งเนี่ยน่าจะคุ้น
คุ้นเลย
คุ้นไหมฮะ
ยังครับ
ยัง <laughs> มาสองตัวโน้ต <laughs> มาสองแก๊ง
ไม่คุ้นนะ หันมาเริ่มเคืองแล้ว
เฮฮัชชา
นี่
พบกับพระเอก
คุ้นไหม
นะเขาจะคนโฆษกประกาศแล้ว
ลิเกเอาไปใช้เยอะมากเลย
แล้วพระเอกก็จะออกมาแบบชุดเพชรงดงามออกมาเลยอ๋อ
ใช่
นี่คือกระต่ายเต้น
นี่กระต่ายเต้นนะครับฮะ
กระต่ายเต้นลิเกเอามาร้องเยอะ
นะฮะ ครับผม
กระต่ายขาวดาวรุ่งไงเอามาร้อง
จริงๆยังมีระบำกวางระบำควายอะไรต่างๆเหล่านี้อีกเยอะแยะแต่มันมีอยู่สัตว์ชนิดหนึ่งที่ผมว่าดังที่สุดเลย
ครับผม
ที่นำมาเป็นชื่อเพลง
นี่เลย
โอ้เจ้าหงฟ้าเอ่ย
ไก่ ทำนองสร้อยแสงแดงแต่ว่าเขาเอาไปใช้ในเรื่องของไก่ฟ้าเอ่ยแสนเงี้ยอะไรก็ว่าไป
ครับผม
แล้วก็กลายเป็นหงส์ทำนองสร้อยแสงแดงแต่ว่าเขาเอาไปใช้ในเรื่องของไก่ฟ้าเอ่ยแสนเงี้ยอะไรก็ว่าไป
ครับผม
แล้วก็กลายเป็นหงส์แต่มีอีกตัวหนึ่งสัตว์ปีกที่เล็กลงไปกว่านั้นอีก
ค้างคืน
ค้างคาว
แหมไม่ได้เรียกซะนาน
ค้างคาวกินกล้วย
ทำไมต้องกินกล้วยนะครูเอ
อ๋อ
ค้างคาวมันกินขนมปังไงพัน
ผมไม่งงว่าส่วนใหญ่เราเห็นว่ามันเป็นกิริยาอย่างเช่นแบบม้าย่องก็คือของเขาเดินอะไรเงี้ยกระต่ายเต้นเอ๊ะทั้งคาวบินสยายปีกได้ไหม
อ่า ฮะ
ทำไมเราไม่พอใจหรือไงหรือยังไง
ผมแปลกใจ ค้างคาวกินกล้วยใช่ไหมฮะ
ไอ้ที่เราคุ้นอ่ะคุ้นชื่อเพลงนะพี่พันธ์พี่เท่งแต่ทำนองมันไม่ใช่นะค้างคาวกินกล้วย
ครับ แล้วฮะ
อ้าวเหรอ
อ้าวทำนองจริงๆทำนองเดิมมันเป็นอีกทำนองหนึ่งแต่เราไปเข้าใจ อีกทำนองหนึ่งว่าเป็นค้างคาวกินกล้วยซึ่งจริงๆไม่ใช่
อ๋อเหรอฮะ
เรามาฟังทำนองค้างคาวกินกล้วยแบบจริงๆก่อนดีกว่า
จริงๆเหรอ อันนี้คือแบบจริงๆนะคุณผู้ชมนะฮะลองฟังดูค้างคาวกินกล้วย
แบบจริงๆฮะ นี่คือค้างคาวกินกล้วย
อารมณ์คุณเอแล้วที่เราฟังกันชินอ่ะ
มันเป็นเพลงแบบเดียวกันเขาเรียกว่าเพลงเร็วเพลงเดียวคือจังหวะชั้นเดียวจิ้งชับจิ้งชับจิ้งชับแล้วก็เขามาบรรเลงต่อกันบรรเลงอยู่ในละครทีนี้เมื่อก่อนเราก็เรียนแบบมุขปาฐะเราไม่ได้จดว่าชื่อเพลงมันคืออะไรอะไรยังไงปรากฏว่ามันก็มีอีกเพลงหนึ่งที่มันเล่นต่อกัน มาเล่นต่อกันคราวนี้คนก็จำสับสนว่าอะไรมันคืออะไรปัจจุบันนี้เราเข้าใจว่าเป็นค้างคาวกินกล้วยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ทีนี้ก็จะมาถึงลิงกับเสือ
ทำนองเพลงนี้แหละที่เราเรียกว่าลิงกับเสือ
เมื่อสักครู่เลยนะฮะ
ฮะ
อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่คือเพลงลิงกับเสือ
ลิงกับเสือถ้าเผื่อเนี่ย อันนี้เป็น
ค้างคาว
กินกล้วย
แต่คนทั่วไปอ่ะคิดว่าไอ้เพลงลิงกับเสือคือค้างคาวกินกล้วย
สลับกันไป
สลับกันไปก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ป่าเดียวกันก็
นะฮะ
เพลงลูกทุ่งเอามาร้องกันเยอะนะ
มีไหมฮะ
หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้วของน้องยุ้ยไง
ครับบรรเลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังสักเพลงได้ไหม
เพลงอะไรอ่ะ
เลิกเมียบอกมา หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว หล่อจังฉันยังอยากแซวและถึงมีเมียแล้วแล้วก็เหอะก็เหอะ ก็คนอะไรนะดูได้ควงได้คู่ไม่เคอะไม่เคย ตอนละไม่มีเมียคุมละไปสมอยู่ไหนทำไมเพิ่งเจอมาดแมนแสนคมกว่าใครผิวพรรณออกไทยถูกใจฉันนักเธอเสียดายทำไมเพิ่งเจอน่าจะเจอเธอก่อนวันเขาที่ตา ลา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  ลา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 
เลิกเมียบอกมาของคุณยุ้ยญาติเยอะนั่นเอง
พี่เท่งเลิกหรือยังครับ
ไม่ครับผม
นะฮะ
หายเรื่อยๆครับหายเรื่อย
เพลงทำนองนี้เป็นสุนทราภรณ์ก็มีนะ
มี
ใช่ไหมฮะ
เพลงอะไรเอ่ย
รำวงรื่นเริงสำราญ
อ๋อมากลายเป็นเพลงรำวง
ทำนองเดียวกันเลย
มันจะเร็วหรือมันจะช้า
ประมาณเดิมเลย
ประมาณเดิม
ประมาณเดิมเลย
เทมโปเท่าเดิม
เอฟนะฮะชิงเอฟนะครับ
ใช่ครับ ค่ะได้ครับ
รื่นเริงสำราญสบายทั้งใจและกายสนุกสุขสารหนุ่มสาวถึงข้าวสรานทุกคนชื่นบานสำราญด้วยไทย
คนดีของพี่ก็มาสวยดังดาราติดตราตึงใจ เชิญรำแม่งามวิไลชื่อแรงตั้งใจคงได้ชื่นชม
โรยปลายยิ้มชายมองมาเพ่งคิดติดตาใบหน้าคมคายเพลินใจเราในอาร มน่ารักน่าชมงามสมจริงเอ่ย
คนดีของพี่ก็มาสวยดังดาราติดตาตรึงใจ เดินรำให้งามวิไลเสียแรงตั้งใจคงได้ชื่นชม
นี่ก็อยู่ในทำนองของค้างคาว
เรียกว่าค้างคาวกินกล้วยก็ได้
เราจะติดไปค้างคาวกินกล้วยแต่จริงๆคือลิงกับเสือ
ลิงกับเสือ
อ่ะเรามีโชว์คุณพันธ์
ครับผม
เกี่ยวกับเพลงนี้นะ
นะฮะ ครับผมเป็น ลักษณะของการประสานเสียง จากเสียงไทยคอรัสครับในคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่
ครับผม
8 นะครับในเพลงลิงกับเสืออ่ะพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับเชิญครับ
ลิงไอ้ลิงจริงๆพวกลิงมันวิ่งขึ้นลงกันกิ่งต้นไม้ สนสุขสนจริงๆพวกลิงยังชีวิ่งไล่ไปมาวุ่นวาย สนสนมันเป็นลิงไม่เคยจะนิ่งไม่เคยจะหยุดที่ไหน ใครสุขสนมากมายก็โดนเรียกใครว่าเป็นพวกฝูงลิง เจอเสือก็ไม่กลัวสำเนียงปากกายวนอยู่ไม่กลัวเสือสิง เสืออยู่จะตบจริงได้ยังมาทำกลอกลิ้งวิ่งไปวิ่งมา ยี่ยัวและคนโลโลทั้งยังมาทำตาโตและปลิ้นปลิ้นตา คอยดูเถิดนาจะเจ้าเจ้ามาสันสักที ลองลิงนี่วิ่งไต่ไม้หลบเลี้ยวหลอกไปวงไว้จริงนอลิง สิงเสือไม่ทันเลยพวกลิงคู่เราตะปบลิงกลิ้งหลบพัลวัน ใครเครื่องยิ่งอาละวาดมายิ่งร้อนยิ่งโกรธากลับยิ่งดูน่าคัน เตือนใจให้ใจเย็นเถิดท่านผิดนิดอภัยกันอย่าเพิ่งมีอารมณ์ น้อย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  น้อยน้อยน้อย ปะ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 ดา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  น้อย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 ปะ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  น้อยน้อยน้อย ลิงไอ้ลิงอยู่จริงพวกลิงมันวิ่งขึ้นลงกันกิ่งต้นไม้ ส่งส่งส่งจริงจริงพวกลิงยังฉันวิ่งไล่ไปมาวุ่นวาย สนเพราะมันเป็นลิงลิงไม่เคยจะนิ่งไม่เคยจะหยุดที่ใด ใครสนมากมายก็โดนเรียกใครว่าเป็นหนึ่งพวกฝูงลิง จะเสือก็ไม่กลัวสัญญาความพายวนอยู่ไม่กลัวเสือสิง เสืออยู่จะตบจริงให้ยังมาทำคอกลิ้งวิ่งไปวิ่งมา ยี่ยวนและคนก็หัวกันยังมาทำตาโตและเป็นปริ้นตา คอยดูไว้เถิดนาเขาจะจับตัวเจ้ามาลองทำสักที ลองลิงที่วิ่งไปมายกเลี้ยวหลอกไปว่องไว ไปจึงนอนลิงสิงเสือไม่ทันเลยพวกลิงคู่เราตะปบลิงกลิ้งหลบพันละวันพันละวันใครเคลื่อนยิ่งอาละวาดมายิ่งรักยิ่งโกรธากลับยิ่งดูน่าขันเตือนใจให้ใจเย็นเถิดท่านผิดนิรภัยกันอย่าเพิ่งมีอารมณ์
นี่คือเสียงครูไก่เสียงไทยคอรัสคิดถึงไม่เจอกันหลายปีเลยเนาะ
นานมากตั้งแต่โควิดนะทุกครั้งนะครูไก่เนี่ยก็จะมีการแสดงที่ค่อนข้างหลากหลายมากนะเป็นการร้องประสานเสียงที่บางทีมีการแสดงผสมอยู่ด้วยนะ
เอาวันนี้ครับขอบคุณครับครูเอครับน้องนุน้องโบ๊ทครับผมขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บพักกันสักครู่ครับคุณพระช่วย